อ่ะมา
โอเค ลวกเส้นละ ปรุง ใส่เครื่องเคียงครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆบายร้านช่อผกา กุ้งแดง อันนี้เครื่องเคียงด้วยนี่
ยั่ว
ยั่วเข้าไป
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 เครื่องเคียงเครื่องเคียง นี่ที่เด็ดปลาเส้น ของหมัก ปุ๊บ เดี๋ยวเลย
นี่นี่
นี่นี่
ที่ ที่